สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะนำเสนอรีวิวแบ่งปันด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ แอดไลน์นะครับ แอดไลน์มาได้ที่ลิงก์นะครับ ลิงก์มีลิงก์ให้เลยนะครับ หรือว่าจะสแกนเอาก็ได้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้หรือโทรนะอ่าเผื่อพี่ๆบางท่านอาจจะไม่ได้เล่นไลน์ไม่ได้เล่นอะไรก็โทรมานะครับ มีเบอร์โทรให้เรียบร้อยข้างล่างนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับช่องพระเหรียญสายภูพานขอพามาชมนะครับ อ่าเป็นรุ่นนะครับ พระเหนือพรหมนะครับ เหนือพรหมนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับสวนสงฆ์นะครับ แกปินะครับ วัดโพธิสะอาดนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์พระรุ่นนี้นะครับออกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับออกตั้งแต่ปี หกสาม นะ ปีนี้ปี หกหก แล้วนะครับพี่ๆอ่าถือว่าออกมา สองสาม ปีนะครับ ความนิยมก็กลางๆนะผมพูดได้ประมาณว่ากลางๆ แต่ความหายากเนี่ยค่อนข้างหายากเพราะภาพออกมามาสามปีนี้ จะมีหมุนเวียนในตลาดค่อนข้างน้อยนะครับ นานๆทีรุ่นนี้จะออกมานะครับ วันนี้จะมีทั้งแบบ เหรียญหล่อนะครับ แล้วก็พระผงรุ่นนี้นะครับ แล้วก็จะมีล็อกเก็ตด้วยนะครับ ที่ออกรุ่นเดียวกันตรงนี้นะครับ แต่วันนี้ของผมจะเป็นแค่พระผงนะครับ พระผงนะ พระผงจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่โซนตรงนี้นะครับ จะมีตะกรุดนะครับ ผงเกศาคือจะสังเกตจะเป็นพิมพ์คล้ายๆกันเนาะ แต่จะต่างกันตรงที่เนื้อนะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเราจะพูดถึงเฉพาะพระผงเนาะ วันนี้พ่อผมจะพาดูพระผงนะครับ อันนี้จะเป็นผงเกศาตะกรุดทองคำ มีตะกรุดเงินนะครับ แล้วก็แบบไม่มีตะกรุดนะครับนี่ พระผงพุทธคุณนะครับ อันนี้พระผงยันกลับนะครับ แต่วันนี้ของผมจะเป็นตะกรุดเงินนะ ก็หาหายากพอสมควรนะ หนึ่งพันหก องค์เนี่ย แต่ตะกรุดทองคำนี่โอ้นะ ตอนนี้ในตลาดนี่หายากนะครับ หาค่อนข้างราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ เอามาเปิดกันเพราะว่าพระปีหกสามเนาะ จะหมุนเวียนค่อนข้างน้อย เพราะว่า พี่หลายๆคนนี่เก็บยาว นะครับ เก็บยาวเลยนะครับ ของหลวงปู่มหาศิลา เพราะว่ากระแสตอนนี้โอ้โหนะกำลังมาจริงๆนะครับ หลวงปู่มหาศิลาเนี่ย ใครที่เก็บสายผ้าใหม่ผมแนะนำเลยนะครับ มาตามเก็บพระหลักไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่ราคาจะแรงกว่านี้นะครับ แล้วก็การจัดสร้างทุกรุ่นของหลวงปู่มหาศิลาจะ หนึ่ง มีวาระมีอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนมีใบรายการนะครับ สอง จำนวนการสร้างจะไม่เยอะมากเกินไปนะครับ ผมก็คิดว่าสายนี้ก็ ยังเก็บได้ยาวๆนะครับนี่เลยนะครับตะกรุดเงินตะกรุดทองคำนะครับแล้วก็จะเป็นพระผงล้วนแบบไม่มีตะกรุดเดี๋ยววันนี้ของผมจะเป็นตะกรุดเงินนะครับตะกรุดเงินเป็นพระผงเกศาด้วยนะเกศาก็คือผมนะครับจะมีเส้นผมของหลวงปู่นั้นมาอ่าอยู่ในเนื้อของพระเหรียญนี่จะมีตัวกล่องนะดูกล่องเลยนะครับนี่ตั้งแต่ตัวกล่องอันนี้ก็เป็น องค์แรกนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนี่ตัวกล่องเป็นลักษณะนี้นะครับพระเหนือพรหมนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับพระเหนือพรหมนะครับพุทธคุณนะครับส่วนมากเราจะมองในเรื่องของการ ทำมาค้าขายนะครับการกลับร้ายให้เป็นดีนะครับมีเรื่องราวร้ายๆมานี่นะครับที่ดังๆตอนนี้ก็คืออยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับพระพรหมอยู่ที่กรุงเทพนะครับจะเห็นสังเกตว่าจะมีชาวจีนนะครับโอ้โหนะมาไหว้พระพรหมนะครับพระพรหมอยู่ที่กรุงเทพอันนี้เป็นพระเหนือพรหมนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวองค์พระกันเลยนี่ครับต้องจับเบาๆนิดนึงนะครับ รุ่นนี้ดีที่ช่องใส่พระกับตัวพระจะไม่แน่นมากเกินไปนี่นะครับยังสมบูรณ์สวยๆตะกรุดเงินนะครับวันนี้จะมีแค่สองตะกรุดนะครับจะมีแค่ตะกรุดเงินกับตะกรุดทอง นี่ครับ โอ้โหสวยๆใสๆสีจะออกขาวๆนะ เดี๋ยวผมปรับแสงไฟนิดนึงนะครับ จริงสีของพระออกขาวๆนี่ครับสีสีจริงจะออกขาวๆนวลๆแบบนี้นะครับพอดีแสงไฟแสงไฟสีเหลืองนะก็มีผลต่อภาพเหมือนกันนะนี่จะมีผงเกศานะครับเพราะว่าชื่อรุ่นก็คือเนื้อผงเกศานะครับก็คงเป็นเกศาเป็นเส้นผมของหลวงปู่นะครับนี่ที่จะเป็นมวลสารต่างๆเข้ามาใน ในตัวองค์พระนะไปเลี่ยมใส่กรอบนี่ครับมีเส้นผมเกศาต่างๆในช่วงของที่หลวงพ่อโกนเนาะโกนก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ไปเก็บเอามานะมวลสารต่างๆทั้งเล็บทั้งผมตอนนี้นะลูกศิษย์ไปหาขอเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้นะครับ อ่ะนี่ครับโอ้โหผงนี่ติดแบบนี้เลยนะครับอยู่ตรงพระพรหมเลยนะครับนี่จะมีตะกรุดนะครับ ตะกรุดนี่ก็ เข้มขลังนะนี่นะครับมีมีมวลสารตะกรุดด้วยด้านล่างนี่นะครับเนื้อเงินนะครับตะกรุดเงินนะครับจะมีแค่ตะกรุดเงินกับตะกรุดทองคำนะ นี่ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่เลยนะครับเป็นยันแล้วก็หลวงปู่มหาศิลาแล้วก็มี ยันเอ่อมีจีวรด้วยนะครับมีจีวรนี่มีโค้ดนะครับมีการต่อโค้ดนี่โค้ดหมึกตรงนี้นะครับสอสลาแล้วก็มีหมายเลข number สามแปดสอง นะ สามแปดสอง นะครับนี่เลยพระยัง สมบูรณ์นะครับนี่ครับด้านข้าง ไม่มีบินไม่มีแตกไม่มีหักนะครับพระผงเนี่ยเราต้องดูละเอียดนิดนึงนะครับมีรอยบินรอยแตกรอยหักไหมนี่เลยนะครับ โหนะสวยๆนะครับแล้วก็มวลสารดูมวลสารนะครับดูมวลสารนะครับโอ้พระพรหมนะครับ นี่มีตะกรุดตรงนี้นะครับหาค่อนข้างยากนะครับนี่ครับโอ้โหสวยๆนะผมว่า ชั่วโมงนี้หาค่อนข้างยากเลยนะครับสำหรับ พระพรหมรุ่นนี้พระเหนือพรหมรุ่นนี้นะครับ ก็พร้อมกล่องเดิมๆนะครับท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับก็ติดต่อสอบถามกันได้สายพระผงก็ยังมีรุ่นอื่นๆอีกนะครับอ่าวันนี้ไม่เพียงเฉพาะวันนี้ดูหลายๆรุ่นนี้ พระผงนั่งเมฆอันนี้จะราคาเบาที่เบาหน่อยนะครับในช่วงนี้ราคายังเก็บหลักร้อยสองร้อยสามร้อยนะครับสี่ร้อยอยู่ในเหรียญนี้นะครับ สำหรับพระนั่งเมฆนะครับนะ นี่ครับพระผงนั่งเมฆเลื่อนยศนะครับตัวนี้จะราคาค่อนข้างเบานะครับก็จะมีได้หลายรุ่นเนาะอ่ามีพระปิตานี้โอ้โหนะ มาแรงสุดตอนนี้มีเหลือแต่แบบธรรมดา แบบแช่น้ำมนต์หมดแล้วนะครับสำหรับพระปิตานะลูกค้าถามมาค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้โอ้โหแบบ แช่น้ำมนต์เนี่ยผมกำลังไปหาเจ้าใหญ่ <laughs> นะกำลังไปหาแบบมือใหญ่ๆหน่อยที่เขาเก็บไว้เยอะนะกำลังไปขอไปขอเช่ากับเขานะครับนี่ครับอันนี้พระปิดตานะครับพระปิดตา นะครับจะเป็นแบบเนื้อผงไม้ตะเคียนธรรมดานี่ นะครับก็ทำคลิปไปแล้วแหละนะครับทำคลิปไปแล้วแหละ นี่ดูง่ายๆนะครับรุ่นนี้ก็ นี่พระปิดตา นี่เลยครับ ด้านหลังจะมีรอยปลิ้นนี่ครับจะมีปลิ้นด้านบนนิดนึงนะครับตอนนี้ก็ ยังเก็บได้ยาวๆอยู่นะครับพระปิดตานะครับก็ค่อนข้างแรงสำหรับช่องผมนะไม่ค่อยพอกันสำหรับพระปิดตาก็คนมาขอเช่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับส่วนเหรียญก็มีแต่รุ่นหลักๆนี่มีมหาโชคนะครับที่ตอนนี้ นี่มหาโชคนะครับก็เป็นพายุแรกนะอันนี้พายุแรกเลยนะครับ ก็จะให้เก็บด้วยนะครับอันนี้เป็นปีหกสามเหมือนกันนะครับ เหรียญนะอันนี้ก็โชคเหนือเมฆนะครับที่ยังมีนะครับวันนี้พาชมหลายรุ่นเลยนะครับ โชคเหนือเมฆนี้มีกล่องเดิมๆแดงๆเลยนะครับนี่โชคเหนือเมฆก็เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับ อ่าใครที่ สาย เหรียญคล้ายๆจีนเนาะแปดเหลี่ยมเนี่ยอันนี้รวยตลอด รวยตลอดนี่ก็สวยนะครับก็ชมลงหลายคลิปแล้วแหละนี่ครับเป็นชนวนหน้ากากอัลปาก้าด้วยนะครับรวยตลอดนะทีมนี้ก็ เป็นทีมที่ดีเลยนะครับ สายหลวงปู่ผ่านก็มาร่วมเช่าเยอะเลยรุ่นนี้นะครับอ่ะดังนั้นวันนี้นะครับไฮไลท์ของวันนี้อยู่ที่ พระเหนือพรหมนะครับพระเหนือพรหมที่เป็นคลิปหลักที่ลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับแต่อาจจะมีไม่เยอะนะช่องของผมบอกไว้ก่อนว่าเป็นช่องเล็กๆนะครับมีทุนไม่ค่อยเยอะนะครับมีรุ่นไหนก็สนใจรุ่นไหนก็แคปภาพตรงนี้นะครับแคปภาพตรงนี้แล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับเหรียญสายของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับก็ พร้อมแบ่งปันพร้อมแบ่งให้เช่าบูชานะครับหรือท่านใดสนใจนะครับข้อมูลการจัดสร้างต่างๆนี่ที่อยู่ด้านหน้านะครับนี่ครับเป็นนะรูปหล่อเหนือพรหมพวกนี้นะครับก็ติดต่อมาได้นี่ครับวันนี้เนื้อตะกรุดเงินนะครับวันนี้ หนึ่งพันหกร้อย องค์นะครับเนื้อตะกรุดทองคำนี่สองร้อยเก้าสิบเก้าองค์วันนี้ตะกรุดเงินนี่ก็หายากแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องถึงตะกรุดทองคำนะครับตะกรุดทองคำนี้ เช่าหากันเกือบ สองพัน แล้ว สองพัน กว่าๆเลยนะครับตอนนี้ตะกรุดทองคำนะครับหาค่อนข้างยากนะเพราะแต่ถ้าแบบธรรมดานี้จะอยู่แบบไม่มีตะกรุดนี้จะอยู่หลักร้อย หลักร้อยกลางๆนะครับ จะยังไม่แพงมากนะครับแต่ว่าสองเนื้อนี้จะค่อนข้างแรงเลยนะครับ ตะกรุดเงินนี้ก็ทะลุพันนะครับตะกรุดทองคำนี้ก็จะ สองพัน กว่าแล้วนะครับตอนนี้ก็ท่านใดหรือใครจะเป็นรูปหล่อต่างๆก็นี่นะครับก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับหลายๆรุ่นเลยนะไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับจะได้มีการแจ้งเตือนก็ต้องกดติดตามนะครับกดติดตามให้กับช่องพาเรศสายภูพานด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของน้องในวันนี้นะครับขอให้พี่ๆทุกคน ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองโชคดีสวัสดีครับ